หืมอ่ะได้เดี๋ยวลองเล่นดูเอา
ผม
พรุ่งนี้
ผมก็หัว damage เหมือนกันอะ
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนให้เป็นหัวธรรมดาแล้ว
สายยิงแรงพี่ เราเราไม่สายแม่นหัว
All right, let's
ถ้าสาย
รุนแรงก็ยัง
move out.
ยิงแรงก็ด้านสี่ ด้านสี่ใส่อัพมั่ง
ทีก็ทีเก้าศูนย์สายยิงแรงไงพี่
อันนี้พี่ถอดออกแล้วเนี่ย
damage damage มันน้อย
พี่ออกเอาหัวนี่หัว รุนแรงออกเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ให้ดู
ผมไม่อยากลบอะของผมเหลืออีกยี่สิบเจ็ดวันอะ
พี่นนท์ต้องลบไหมอ่ะ
ลบทิ้งไปแล้วไง
โอ้จะได้วะ
ของผมเหลือยี่สิบเจ็ดวันนะของผมไม่อยากลบเลยอะ
มันมีแม่นยำอยู่อันหนึ่งวันหนึ่ง
งั้นเราจบตอนนี้เราไปวอลกันเนาะ ไหม
ได้ได้
โอ้กินพิซซ่าแล้วปวดท้องวะพี่ เล่นไหวเลย
Okay, let's go.
โหก่อนไม่มีใครกินกับพี่พี่โมโหสั่งแม่งเดียวสองถาด ชวนใครก็ไม่มีใครไป ไปวะ ถาดเย็นสองถาด เช้าถาดเย็นถาด พิซซ่า เออ
ฮะเก้าอี้
เออ
ก็รีบไปจะไปไหนวะ
อยากรู้ว่าเป็นไงมาดูยาวนี่
Okay, let's go.
เฮ้ย เอาว่าเอาว่า นี่กาดเลย เอาเว้ยเอาเว้ย สองผมเว้ยหลังมา
อีกแล้ว
อันนี้แล้ว
โอ้โห ปืนมันดีดซ้ายดีดขวาเลย ตอนแต่ก่อนเล่นเป็นอยู่นะ ระเบิด
มันพาตีนมา
อ้าวอ้าว
แม่งมันพาตีนมาเมื่อกี้โคตรเซ็งเลย
Okay, let's go.
โอ้โหโคตรแรง
ถึงโคตรแรงนะ
ดูโคตรซาก
อายา จริงนะนะ
ยศดอกยศสามเพชรยศสองเพชรเล่นเหมือนสองขีด
All right, let's move out.
วิ่ง อย่างเดียว
เฮ้ยหนึ่งสี่มีติดคุกด้วยเหรอ
มี เห็นไหม มันเล่นเร็วอ่ะไม่ได้แล้วเว้ย
โดนมาดิ โอเวมั้ง โคตรซากเลย เอาไปเอา พี่โดนวางเลย
Bomb has been planted.
มากพี่โดนบอกเลย ซากเลย
โอ้อีกอีกไม่แบบเหลือแค่ขี้เล็บอ่ะมันจะกู้เสร็จอยู่แล้วโอ้โหพี่โล
เหลือเท่าไหร่หายเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้
เหลือยี่สิบ
Okay, let's go.
โอ้เหลือแค่ขี้เล็บอ่ะจะเสร็จอยู่แล้ว
อย่าบ่นไอ้น้องอย่าบ่น
เฮ้ย
อะไรไอ้
ไม่ตัวจินเจลอยอยู่บนฟ้าแต่หัวผมแตก
โอ้ไม่ไหวแล้ว
Bomb has been planted.
ไม่มีพี่
ไอ้บ้องมีใครหรอกพวกนี้
โดนมาแล้ว
Protection.
สองตัวเลยเว้ย
Bomb exploded. Mission fail.
เดี๋ยวอะไรบ้อง ตัวหลังให้เองอะ
Okay, let's go.
โดนไปสองเม็ดเองมั้งโดนไปสองเม็ดเองมั้ง
จบนี่วอลนะพี่
อืม
โอ้ พี่กอง
เด็ดโด
เดี๋ยวพี่เจอผมผมส่งให้
โดนหัว
Bomb has been planted.
สามแยกถอยไม่ทัน
บัฟตัวหนึ่ง
อืมถอยไม่ทันจะวิ่งออกมาช่วยไอ้กล่องมัน
Bomb defused.
ความเดวิล
Mission success.
สมศักดิ์เย่โอเย่
ไอ้ไอ้อะไรอ่ะ หัวแตกแว่นเฉยแล้วเหรอ
Okay, let's go.
ใครเก่ามอนยาวนะหรอใครเก่ามอนยาวหน่อยอุ้ยเยอะ นี
เออ่ เออ
เดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บเลย
Headshot.
บ้อง โอ้ยยับ เมื่อกี้สับมีดไปก่อน ถ้าไม่งั้นนี่แตกแล้ว
ไอ้ไปไหนไอ้
ฮะ ขอโทษพี่
อยู่บ้านมาเอา
ขอเม็ดเดียวพอ นี่
ยาวแล้ว มาใหม่ไอ้
<laughs>
แค้นทำร้ายเราอ่ะ โอ้แล้วแม่งมาเยอะ
อุ้ยเจ็บ
ซึบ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 เลยอ่ะ
ทุกนัดเอ้ย
ฮะ
ครับทุกนัดอะที่ยิงอ่ะ
อะไรนะเข้าทุกนัดดิ
เออดิ
โอ้โหมีตัวแถมอีก
ทำอะไรอ่ะ
คนอื่นเขาอาจจะไม่เล่นแต่อดใจไม่ได้ เลยไปทำไม่ได้
เนี่ยสามแยก
สูง
Blue team win.
เดี๋ยวมาพี่
ทีมหรือ มาซีซีก่อนมา